เราจะมาบันทึกรายการค้าของวันที่ 19 มกรานะคะ ให้บริการติดตั้งระบบ network ให้กับบริษัทมอเตอร์จำกัดเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท จัดทำใบส่งของใบแจ้งหนี้เพื่อให้ลูกค้าเซ็นรับบริการ รายการค้านี้มีการเพิ่มฐานข้อมูลใหม่ ดังนี้ 1. เพิ่มสินค้ารหัส G5 ค่าติดตั้งระบบ ชนิดสินค้า 3 นะคะ คือบริการ 2. เพิ่มกลุ่มสินค้ารหัส 02 ค่าบริการจับคู่กับบัญชีขายสดกับบัญชีรายได้บริการนะคะ และจับคู่หน้าบัญชีระหว่างขายเชื่อกับบัญชีรายได้ค่าบริการนะคะ 3. เพิ่มหน่วยนับรหัส 02 นะคะ เข้าที่ระบบบริหารสินค้าคงคลัง เข้า Workflow นะคะ แล้วก็เข้า Setup Master File นะคะ เลือกที่เพิ่มและแก้ไขรายการหน่วยนับนะคะ กด F3 เพิ่ม รหัสให้ใส่ 02 เป็นค่าบริการนะคะชื่อหน่วยนับเป็นครั้งนะคะ ครั้ง เสร็จแล้วเราก็กด F10 บันทึกนะคะ กดออกค่ะ กดออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็เข้า Setup Master File อีกครั้งนะคะ เข้าที่เพิ่มและแก้ไขรายการของกลุ่มสินค้าค่ะ กด F3 เพิ่ม ให้ใส่รหัสเป็น 02 เป็นค่าบริการนะคะ ส่วนบัญชีขายสดให้จับคู่นะคะ เราจะมาจับคู่เกี่ยวรายได้ค่ะ ถ้าไม่รู้รหัสนะคะ ให้ใส่จุดแล้วก็ enter นะคะ แต่ถ้ารู้รหัสให้ใส่เลขรหัสไปเลยนะคะ 4 4 1 2 0 1 นะคะ จะได้รายได้จากค่าบริการทั่วไปบัญชีขายเชื่อเหมือนกันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็กด F10 บันทึกนะคะ กดออกค่ะ กดออกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ เราเข้า Setup Butterfly นะคะ อีกครั้งหนึ่ง เข้าที่เพิ่มและแก้ไขรายชื่อสินค้าและวัตถุดิบนะคะ กด F3 เพิ่มนะคะ รหัสสินค้า ให้ใส่ที่ G5 นะคะ เป็นค่าติดตั้งระบบนะคะ ชนิดสินค้าให้เปลี่ยนเป็น 3 นะคะ หรือใส่จุด Enter ให้เลือกตรงที่ค่าเป็นบริการนะคะ เลือกค่ะ เสร็จแล้วรหัสกลุ่มสินค้าให้ใส่ที่ 02 นะคะ จะได้ค่าบริการนะคะ เสร็จแล้วเราก็กด F10 บันทึกนะคะ บันทึกนะคะ เรามาใส่หน้า 2 ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งบันทึก หน้า 2 หน่วยนับมาตรฐานให้ใส่รหัส 02 นะคะ มันจะขึ้นมาเป็นครั้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ อันนี้ไม่เป็นไรค่ะ กดออกนะคะ นี่